สมาคมกีฬาฟุตบอลมีความปรารถนาที่จะถ่ายทอดบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพ สู่สายตาคนไทยให้ได้อย่างทั่วถึงและง่ายขึ้น จึงได้ร่วมเป็นพันธมิตรกับ AIS โดย AIS PLAY ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi มือถือหรืออินเทอร์เน็ต ต้องขอขอบคุณ AIS โดย AIS PLAY ในการนำประสบการณ์การถ่ายทอดสดกีฬาระดับโลกระดับประเทศ และระดับท้องถิ่น มาสู่วงการฟุตบอลไทย เพื่อให้แฟนบอลเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ สามารถเข้าถึงฟุตบอลลีกอาชีพ ในฤดูการแข่งขันที่กำลังจะเริ่มต้นได้มากขึ้น สร้างความสุขให้แก่คนไทย ในสภาวะวิกฤตเช่นนี้ ขอบคุณครับ
วันนี้ถือเป็นความภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ AIS PLAY ได้รับสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก 1 2 และ 3 รวมถึง FA คัพ ลีกคัพ และการแข่งฟุตบอลทีมชาติไทย และฟุตซอลทีมชาติไทย ซึ่งถือเป็นการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อไปสู่สายตาประชาชนกว่า 67 ล้านคน โดยเรามุ่งมั่นที่จะเป็นช่องทางการเชื่อมต่อเสียงเชียร์ ความสุข ความหวัง และพลัง ระหว่างนักเตะกับผู้ชมอย่างไร้รอยต่อ ท่ามกลางข้อจำกัดของการเข้าชมในสนามในช่วงสภาวะการแพร่ระบาดในปัจจุบัน ทุกท่านสามารถเข้าชมการถ่ายทอดสดย้อนหลัง และไฮไลท์เด็ดมากกว่า 600 แมตช์แบบ Full HD ผ่านทาง AIS PLAY ทั้งบนมือถือแอปพลิเคชัน AIS PLAY กล่อง AIS Play Box และเว็บไซต์ aisplay.ais.co.th โดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยไม่ต้องสมัครแพ็กเกจเพิ่มเติม ทั้งนี้การประชาสัมพันธ์ตารางการแข่งขันและการถ่ายทอด จะทำต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ